สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายมารับสมัคร สอง ตำแหน่งนะคะ คุณสมบัตินะคะ อายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีนะคะ วุฒิการศึกษาม หก ถึงปริญญาตรีนะคะ มีความสามารถทางภาษาอังกฤษ มีความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น สามารถใช้ ไลน์ เฟซบุ๊ก นะคะ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบงานบริการ มีทักษะชอบด้านงานออนไลน์พิจารณาเป็นพิเศษ สนใจยื่นใบสมัครที่ร้านสุภาพรเพชรพลอยนะคะ ชั้น จี เดอะมอลล์บางกะปินะคะ สอบถามโทรศัพท์ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ หรือเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ห้า ศูนย์ หก หก สี่ นะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปตัวนี้นะคะ ได้งานนะคะ ขอให้โทรไปสัมภาษณ์งานนะคะ ลองดูนะคะ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ รับ สองตำแหน่งนะคะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะคะ ขอบคุณค่ะ